สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูคุกกี้ช็อกโกแลตชิพครับตัวคุกกี้สูตรนี้หวานหอมกรอบอร่อยทำครั้งหนึ่งก็สามารถเก็บไว้ทานได้นานๆเลยนะครับแถมมีเนื้อช็อกโกแลตชิพแทรกอยู่ด้านในนะครับเวลากัดเข้าไปแล้วก็ได้ความอร่อยจากช็อกโกแลตเพิ่มเข้าไปอีกนะครับรับรองได้เลยว่าสูตรนี้ต้องถูกใจลูกๆแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์สี่ร้อยกรัมเนยสดชนิดจืดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมไข่ไก่เบอร์สอง สองฟองน้ำตาลทรายขาวหกสิบกรัมน้ำตาลทรายแดงหนึ่งร้อยกรัมผงฟูครึ่งช้อนชากลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชาเกลือครึ่งช้อนชาแล้วก็เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชาครับสุดท้ายเป็น chocolate chip นะครับอันนี้เพื่อนๆก็เลือกใส่ได้ตามความชอบเลยครับเราใช้ทั้งหมดประมาณสองร้อยกรัมครับ ข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็ใส่เนยสดชนิดจืดลงในโถตีนะครับตามด้วยน้ำตาลทรายขาวครับจากนั้นเราตีด้วยความเร็วปานกลางไปเรื่อยๆจนเนยกับน้ำตาลทรายเนี่ยละลายเข้ากันเลยครับ พอเราตีไปสักพักหนึ่งจนเนยละลายแล้วนะครับเราก็หยุดปาดโถครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำตาลทรายแดงลงไปครับตัวน้ำตาลทรายแดง daddy จะแบ่งใส่ทีละครึ่งนะครับตัวน้ำตาลจะได้ละลายเข้ากันได้ง่ายขึ้นครับ จากนั้นเราก็ตีด้วยความเร็วปานกลางไปเรื่อยๆจนเนยกับน้ำตาลละลายเข้ากันครับ พอเนยเริ่มละลายแล้วเราก็หยุดปาดโถอีกหนึ่งรอบนะครับส่วนผสมจะได้เข้ากันได้ง่ายขึ้นครับ daddy จะปาดตรงขอบแล้วก็ปาดให้ถึงก้นโถเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำตาลทรายแดงส่วนที่เหลือลงไปครับ แล้วก็ตีต่อไปเรื่อยๆจนเนยเนี่ยขึ้นฟูเลยครับ พอเนยกับน้ำตาลละลายเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็หยุดปาดโถอีกหนึ่งรอบครับ จะสังเกตว่าจะมีเนยบางส่วนที่ยังติดอยู่ก้นโถนะครับเราก็ปาดขึ้นมาแล้วก็ปั่นต่อไปเรื่อยๆจนเนยกับน้ำตาลเนื้อเนียนแล้วก็ขึ้นฟูเลยครับ นี่นะครับแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับเราก็หยุดปาดโถอีกหนึ่งรอบนะครับปาดตามขอบแล้วก็ปาดให้ถึงก้นโถเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมกลิ่นวานิลาลงไปครับ แล้วก็เติมไข่ไก่ลงไปทีละหนึ่งฟองครับ แล้วก็ตีด้วยความเร็วปานกลางไปเรื่อยๆจนเนยกับไข่เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ พอฟองแรกเข้ากันดีแล้วเราก็เติมฟองที่สองลงไปครับ แล้วก็ตีต่อให้เนยกับไข่เข้ากันครับ ระหว่างนั้น daddy จะหยุดปาดโถอีกหนึ่งรอบนะครับตัวส่วนผสมจะได้เข้ากันได้ง่ายขึ้นครับ แล้วก็ตีด้วยความเร็วปานกลางไปเรื่อยๆจนเนยกับไข่เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วเราก็จะได้เนยเนื้อเนียนๆแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำแป้งสาลีอเนกประสงค์เกลือผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดานำมาร่อนใส่ลงในหม้อเลยครับ พอร่อนแป้งใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เติมช็อกโกแลตชิพลงไปครับ จากนั้น daddy จะใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ เวลาเราตีเนี่ยตัวแป้งจะได้ไม่ฟุ้งกระจายครับ พอคนเข้ากันดีแล้วเราก็นำกลับไปใส่ในโถตีนะครับ แล้วก็ตีด้วยความเร็วต่ำประมาณหนึ่งนาทีให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอเราตีครบหนึ่งนาทีแป้งคุกกี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนสุดท้าย daddy จะใช้ไม้พายปาดเก็บความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยปาดไปที่ขอบแล้วก็ปาดให้ถึงก้นโถ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาขึ้นรูปกันเลยครับ วันนี้ daddy จะใช้ช้อนตวงขนาดหนึ่งช้อนโต๊ะเป็นพิมพ์ในการอบนะครับ เราก็ใช้ช้อนตวงเนี่ยไปคลุกกับแป้งสาลีก่อนนะครับ ตัวคุกกี้จะได้ไม่ติดกับช้อนครับ จากนั้นเราก็ตักคุกกี้ขึ้นมาหนึ่งช้อนแล้วก็ปาดให้เรียบนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปเคาะใส่ถาดอบได้เลยครับ เวลาเราเคาะบนถาดอบเราก็เว้นระยะไว้สักนิดหนึ่งนะครับ เผื่อเวลาเราอบแล้วเนี่ยตัวคุกกี้จะขยายตัวขึ้นมาครับ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบเลยนะครับ ในหนึ่งสูตรของเราวันนี้เราจะได้คุกกี้ทั้งหมดห้าสิบสี่ชิ้นครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำเข้าเตาอบได้เลยครับ เราจะอบที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศา เปิดไฟบนล่าง เปิดพัดลม ใช้เวลาอบประมาณสิบห้านาทีครับ ก่อนที่เราจะอบเราจะต้องวอร์มเตาไว้ก่อนอย่างน้อยประมาณสิบนาทีนะครับ วันนี้ daddy ใช้ถาดตรงกลางในการอบนะครับ จะได้โดนไฟบนกับไฟล่างเท่าๆกันครับ พอเราอบครบสิบห้านาทีคุกกี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยครับ daddy ก็จะนำออกจากถาดมาวางเรียงไว้บนตะแกรงนะครับ ตัวคุกกี้จะได้เย็นเร็วขึ้นครับ พอคุกกี้เย็นสนิทแล้วตัวคุกกี้ก็จะกรอบร่วนทั่วทั้งชิ้นเลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูคุกกี้ช็อกโกแลตชิพครับ เพื่อนๆก็สามารถนำแพ็คใส่ถุงสูญญากาศเก็บใส่กล่องหรือใส่ขวดโหลเอาไว้ทานได้นานๆเลยนะครับ ตัวคุกกี้ของเราสูตรนี้มีความหวานมันหอมกรอบอร่อย แล้วก็มีเนื้อช็อกโกแลตชิพแทรกอยู่ในเนื้อคุกกี้ด้วยนะครับทำให้เวลาทานเนี่ยได้รสช็อกโกแลตเข้าไปเต็มๆเลยครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ลูกๆเนี่ยชอบทานมากๆเลยนะครับทำติดบ้านไว้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ